IOU เรื่องก็เริ่มที่การละเล่นของเด็กเกาหลี ซึ่งพวกเด็กๆทุกคนนั้นมักจะชอบออกมาเล่นเกม หรือหากิจกรรมทำที่ลานด้านนอก และเกมที่พวกเขากำลังเล่นกันอยู่ในตอนนี้ มันก็คือเกมปลาหมึก พวกเขาก็จะต้องทำการวาดรูป สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และวงกลม ให้คล้ายกับปลาหมึก ซึ่งผู้เล่นทั้งทีมรุกและทีมรับ พวกเขาต่างก็ต้องจำเป็นที่อาศัยทักษะความเร็ว ไหวพริบ และก็ความแข็งแกร่ง และถ้าหากทีมบุก สามารถเข้าไปในพื้นที่สามเหลี่ยมเล็กๆ ที่อยู่ด้านบนหัวของปลาหมึกได้แล้วแล้วก็ เขาก็จะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าหากฝ่ายตั้งรับผลักคุณออกจากเส้นปลาหมึกนี้ไปได้แล้วแล้วก็ คุณจะตาย ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ทางด้านซองกีฮุน loser ชายที่ชีวิตเดินทางมาถึงทาง ซึ่งสิ่งเดียวที่เขาต้องการในตอนนี้นั้น มันก็คือเงิน เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาสามารถหลุดพ้นจากปัญหา และมีชีวิตได้อย่างมีความสุข ซึ่งวันนี้มันก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกสาวของเขา ทางด้านกีฮุน ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ซึ่งแม่ของพระเอก เธอก็เลยยื่นเงินก้อนนี้กับพระเอก พร้อมกับพูดบอกกับเขาไป ว่าแกก็เอาเงินก้อนนี้ เอาไปซื้อไก่ทอดเลี้ยงอาหารวันเกิดให้แกกินสิ แต่ทางด้านพระเอกเขาก็พูดขอเงินแม่เพิ่ม ว่าไก่แค่ตัวเดียวมันจะไปพอได้ยังไงกัน มันต้องมีของขวัญให้แกด้วยสิ แกถึงจะดีใจ และหลังที่แม่ของพระเอก เธอยอมใจอ่อน ให้เงินอีกก้อนหนึ่งกับพระเอกไป แต่ทว่าหลังที่เธอออกไปจากห้องแล้ว พระเอกเขากลับปีนขึ้นไปขโมยบัตร ATM ของแม่ ที่ตัวของเธอนั้นก็แอบเก็บซ่อนเอาไว้อยู่ และหลังที่พระเอกกดเงินออกมาจนพอใจแล้ว แทนที่ตัวเขานั้นจะเอาเงินก้อนนี้ เอาไปซื้ออาหารหรือของขวัญที่ดีให้กับลูกสาวของเขา แต่กลับกัน พระเอกเขากลับเลือกที่มุ่งหน้าไปที่สนามม้า เพื่อจะทำการเล่นพนันหวังที่ลุ้นเงินก้อนโต และในที่สุดวันเฮงของพระเอกมันก็มาถึง เมื่อวันนี้เขาได้เงินรางวัลก้อนโตสูงถึง 4,560,000 วอน แถมตอนที่พระเอกเดินไปขึ้นเงินนั้น เขาก็ยังทิปสาวแคชเชียร์ แหมป๋าจริงเชียว แต่ทว่าในขณะที่พระเอกกำลังยืนคุยโทรศัพท์กับกายองลูกสาวของเขาอยู่นั้น จู่ๆไอ้พวกเจ้าหนี้มันก็โผล่มา ซึ่งพอเห็นแบบนี้เขาจึงไม่มีทางเลือก เพราะตัวเขานั้นก็อยากจะเก็บเงินก้อนนี้เอาไปเลี้ยงอาหารและซื้อของขวัญชิ้นโตให้กับกายองลูกสาวของเขา พระเอกตัดสินใจที่วิ่งหนีกลับเข้าไปที่ด้านใน แต่ทว่าระหว่างทางเขากลับวิ่งชนกับหญิงสาวคนหนึ่ง จนตัวของเธอนั้นก็ล้มลงนอนกับพื้น และหลังที่พระเอกเข้าไปขอโทษขอโพยเธอเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจที่เข้าไปแอบที่ด้านในห้องน้ำแต่ในที่สุดไอ้พวกแก๊งทวงหนี้มันก็จับตัวเขาได้ และในขณะที่พระเอกกำลังจะเอาเงินที่เขาแทงม้ามาได้ ยื่นคืนใช้ดอกให้กับพวกเจ้าหนี้ของเขาอยู่นั้น ตัวของเขานั้นกลับพบว่าเงินสดจำนวน4,500,000 วอนของเขานั้น มันก็น่าจะถูกฉกไปตอนที่ตัวของเขานั้นวิ่งชนกับหญิงสาวคนหนึ่งระหว่างทาง จึงทำให้ตอนนี้พระเอกเขาก็ไม่มีทางเลือกเลยต้องทำการยอมมาทับลายนิ้วมือ ในเอกสารสัญญาขอสละสิทธิ์ในร่างกายของเขาให้กับพวกแก๊งทวงหนี้พวกนี้ไป และหลังที่พวกแก๊งทวงหนี้ไปแล้ว ในเมื่อตอนนี้พระเอกเขาก็ไม่เหลือเงินติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียว เขาตัดสินใจรีบกลับไปเอาเงินที่ทิปเด็กแคชเชียร์ไป 10,000 วอน เพื่อพยายามไปคีบตุ๊กตาจากตู้เกม เพื่อเอาไปเป็นของขวัญวันเกิดให้กับกายองลูกสาวของเขา ซึ่งวันนี้เขาก็ยังพอมีโชคอยู่บ้าง ที่ตัวของเขานั้นก็เจอเซียนเกมตู้คีบตุ๊กตา จึงทำให้ตัวของพระเอกก็ยังพอมีอะไรติดไม้ติดมือ เอาไปเป็นของขวัญให้กับลูกสาวของเขา ซึ่งเนื่องจากพระเอกเขาก็ใช้เงินจำนวนหนึ่งไปกับการเสี่ยงโชคหยอดตู้คีบตุ๊กตา จึงทำให้มื้อเย็นวันนี้ทางด้านกายอง เธอก็เลยได้กินแค่ต๊อกบกกีแทนที่จะเป็นไก่ทอดหรือเนื้อสเต็ก และเท่านี้ยังไม่พอ พอทางด้านกายอง เธอเปิดของขวัญออกมาดู เธอก็ต้องตกใจ เพราะที่ด้านในกล่องของขวัญใบนี้ มันก็ไม่ใช่ตุ๊กตา แต่มันกลับเป็นปืนไฟแช็กของเล่นของพวกผู้ใหญ่ และหลังที่พระเอกอุ้มกายองมาส่งให้กับเมียของเขาเสร็จแล้ว และในขณะที่เขากำลังจะขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน เขาก็ดันพลาดท่าตกรถไฟเที่ยวนี้ ซึ่งนั่นมันจึงทำให้เขาได้เจอกับชายปริศนาคนหนึ่ง และชายคนนี้เขาก็ได้ยื่นข้อเสนอโอกาสพิเศษบางอย่างกับพระเอกไป ซึ่งมันก็เป็นเกมง่ายๆ และเกมนี้มันก็เรียกว่าตักกี ซึ่งทุกครั้งที่พระเอกชนะ เขาก็จะได้รับเงินสดครั้งละจำนวน100,000 วอน แต่ถ้าหากพระเอกแพ้ เขาก็ต้องเสียเงิน100,000 วอนเช่นกัน ซึ่งพอได้ยินแบบนี้พระเอกเขาก็เลยรีบตบปากรับคำพร้อมกับเริ่มเกมตักกีกับชายปริศนาคนนี้ทันที แต่ทว่าพอเกมแรกจบลง ซึ่งเกมนี้พระเอกเขาก็เป็นฝ่ายแพ้ และพอชายปริศนารู้ว่าพระเอกนั้นเขาก็ไม่มีเงิน เขาก็เลยเลือกที่ตบหน้าพระเอกไปหนึ่งดอก พร้อมกับพูดบอกกับพระเอกไป ว่าตัวของคุณนั้นก็สามารถจ่ายเป็นการตบหน้าหนึ่งครั้ง แทนจำนวนเงินสด100,000 วอนได้ ซึ่งทางด้านพระเอกเขาก็เล่นเกมนี้แพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า แถมชายปริศนาคนนี้เขาก็ตบหน้าซีกหนึ่งของพระเอกจนแดงกล่ำไปครึ่งหน้า และหลังที่พวกเขาทำการฟาดตักกีไปมาหลายสิบรอบ ในที่สุดพระเอกเขาก็สามารถเอาชนะ และได้เงินจากชายคนนี้ไปจำนวนไม่น้อย และหลังจากเกมตักกีนี้จบลงแล้ว ชายปริศนาคนนี้ เขาก็เลยยื่นพูดข้อเสนอให้กับพระเอกไป ว่าคุณก็สามารถที่เล่นเกมกับเราเพียงไม่กี่วัน และถ้าหากคุณชนะ คุณก็จะรวยกลายเป็นมหาเศรษฐี แถมชายคนนี้เขาก็ยังทำการร่ายประวัติของตัวพระเอกให้กับเขาฟังอีก ว่าวันนี้คุณก็เพิ่งไปเซ็นบริจาคร่างกายมา แถมตอนนี้คุณก็ยังติดหนี้นอกระบบอีก 160 ล้านวอน และก็ยังเป็นหนี้ในระบบอีกจำนวน 255 ล้านวอนกับธนาคาร และก่อนที่ชายปริศนาคนนี้จะจากไป เขาก็ได้ยื่นนามบัตรให้กับพระเอก พร้อมกับพูดบอกกับพระเอกไปว่าถ้าหากคุณเลือกที่เล่นเกมกับเรา ชีวิตของคุณมันก็จะเปลี่ยนไป ซึ่งหลังที่พระเอกได้รับเงินจากชายปริศนาคนนี้มาแล้ว ระหว่างทางกลับบ้าน เขาก็เลยเอาเงินจำนวนหนึ่ง มาแวะซื้อปลาสดที่ร้านขายปลาของแม่ทางด้านโจซังอู รุ่นน้องของพระเอกที่เติบโตมาในละแวกบ้านเดียวกันกับเขา ซึ่งทางด้านแม่ของซังอู เธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าตอนนี้ลูกชายของเธอนั้นก็ไม่อยู่ เขาไปทำงานที่เมืองนอก และคงอีกหลายเดือนกว่าเขาจะกลับมา และหลังจากนั้นระหว่างทางกลับบ้าน พอพระเอกเขาเห็นน้องแมวกำลังคุ้ยขยะหาอาหารกินที่ข้างทาง เขาก็ใจป๋าทำการแบ่งชิ้นปลาให้กับน้องแมวกินแก้หิว และพอทางด้านพระเอกเขาถึงบ้าน เขาก็รีบแบ่งเงินส่วนหนึ่งกับแม่ของเขาไป แม่ก็เลยพูดถามกับพระเอก ว่าแกรู้หรือยังว่ากายองลูกสาวของแกนั้น ปีหน้าเธอก็จะย้ายไปอยู่อเมริกากับครอบครัวใหม่ของแกแล้วนะ และแม่ก็ยังพูดบอกกับพระเอกต่ออีก ว่าแกจะยอมให้ลูกสาวของแกนั้นอยู่ห่างจากตัวของแกเหรอ เพราะถ้าหากเธอไปอเมริกา และเธอกลับมาที่เกาหลีครั้ง เธอก็อาจจะจำหน้าของแกไม่ได้ และทางเดียวที่แกจะสามารถทำให้กายองอยู่ที่เกาหลีต่อได้นั้น คือตัวแกเองก็ต้องหาเงินที่มากพอ และสามารถพิสูจน์ต่อศาลว่าแกมีศักยภาพทางการเงินที่สามารถเลี้ยงดูลูกได้ พอได้ยินแบบนี้พระเอกต้องตัดสินใจที่โทรไปตามเบอร์ในนามบัตรที่ชายปริศนาได้ยื่นให้ไว้กับเขา และพอทางด้านพระเอกเขายืนยันและตกลงที่เข้าร่วมแข่งขันเกม กลางดึกของคืนวันนี้เอง เขาก็มายืนรอตามตำแหน่งที่ชายปริศนาบอก และทันใดนั้น มันก็มีรถตู้คันหนึ่งขับเข้ามา แถมคนขับรถตู้คันนี้ เขาก็ยังใส่ชุดที่มีฮู้ดคลุมหัวสีแดง อีกทั้งตัวของคนนั้นก็ยังใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าอีกด้วย แต่เอาก็เอาวะ ในเมื่อพระเอกอยากจะได้เงินก้อนโต เขาตัดสินใจเข้าไปที่ด้านในรถตู้ และทันใดนั้นมันก็มีแก๊สยาสลบพุ่งออกมาจากช่องระบายอากาศ จนตัวของพระเอกนั้นเขาก็สลบไป และพอพระเอกเขาฟื้นตื่นขึ้นมา ตอนนี้เขาก็พบว่าตัวเขานั้นก็อยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นห้องสี่เหลี่ยม และที่ด้านในห้องแห่งนี้มันก็มีเตียงนอนนับร้อยเตียง แถมชุดที่พวกเขาสวมใส่อยู่นั้น มันก็มีตัวเลขติดอยู่ที่ตรงบริเวณหน้าอกของเขาอีกด้วย และชายคนแรกที่พระเอกเดินเข้ามาทักทาย นั่นก็คือคุณตาหมายเลข 001 ส่วนหมายเลขของพระเอกนั้นก็คือหมายเลข 456 ซึ่งเป็นเลขสุดท้ายของผู้เข้าแข่งขันของเกมเกมนี้ ทางด้านพระเอกเขาก็เลยพูดถามกับคุณตาไปว่าคุณตาแก่ป่านนี้แล้ว คุณตายังคิดที่จะเข้ามาแข่งเกมอีกเหรอ คุณตาเขาก็เลยพูดตอบกลับพระเอกไปว่าฉันรู้ดีว่าฉันมันก็แก่ใกล้จะตายแล้ว แถมตอนนี้ฉันก็ยังเป็นเนื้องอกในสมอง อีกไม่นานฉันก็คงตาย ฉะนั้นฉันก็เลยมาหาอะไรทำให้สมองฉันมันได้คิดและได้ทำงานบ้าง และในขณะเดียวกันนั่นเอง ที่ตรงบริเวณกลางห้อง นักเลงหมายเลข 101 ที่ชื่อว่าจางด็อกซู ซึ่งตอนนี้เขากับสาวหมายเลข 067 ที่ชื่อว่าจองโฮยอน ซึ่งตัวของเธอนั้นก็เคยทำงานให้กับด็อกซู แถมเธอก็ยังเคยหักหลังด็อกซูอีกด้วย พอทางด้านด็อกซูเขาเจอหน้าเธอ เขาก็เลยรีบเข้ามาชำระแค้นพร้อมกับอัดเธอจนล้มลงนอนกับพื้น และพอพระเอกเขาเห็นหน้าเธอแบบชัดๆ เขาจึงรู้ทันทีว่าเธอนี่แหละที่ฉกขโมยเงินของเขาไปที่สนามม้า ซึ่งเห็นแบบนี้เขาจึงไม่รอช้า รีบเข้ามากระชากคอเสื้อของโฮยอน พร้อมพูดถามเกี่ยวกับเงินที่เธอขโมยไป ซึ่งในขณะที่พวกเขากำลังยืนโต้เถียงกันอยู่นั้น จู่ๆพวกชายชุดแดงที่มีสัญลักษณ์ที่หัวทั้งสี่เหลี่ยมและก็วงกลม พวกเขาก็เดินเข้ามา พร้อมกับพูดทักทายกล่าวต้อนรับผู้เข้าแข่งขัน และบอกกติกาให้กับผู้แข่งขันทั้งหมดจำนวน 456 คนได้รู้ว่าตลอด 6 วันนี้ ทุกคนจะได้เข้าร่วมแข่งขันเกมทั้งหมด 6 เกม และผู้ที่ชนะทั้งหมด 6 เกม คุณจะสามารถได้รับเงินรางวัลมหาศาล ซึ่งทางด้านผู้เข้าแข่งขัน พวกเขาก็ต่างสงสัยสามารถได้รับเงินรางวัลมหาศาล ซึ่งทางด้านผู้เข้าแข่งขัน พวกเขาก็ต่างสงสัยว่าทำไมแข่งขันเกมทั้งหมด 6 เกม และผู้ที่ชนะทั้งหมด 6 เกม คุณจะสามารถได้รับเงินรางวัลมหาศาล ซึ่งทางด้านผู้เข้าแข่งขัน พวกเขาก็ต่างสงสัยว่าทำไมถึงต้องวางยาสลบ ยึดมือถือ แถมยังปิดบังใบหน้าไม่ยอมเปิดเผยว่าเป็นใคร ทางด้านชายชุดแดงที่มีสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยม จึงพูดตอบกลับผู้เข้าแข่งขัน 218 โจซังอูไป พร้อมกับทำการเปิดคลิปวิดีโอตอนที่เขาเล่นเกมตักกีและเขาก็ยังเล่าประวัติของซังอูให้กับผู้เข้าแข่งขันรายอื่นฟังว่าตัวของซังอูนั้นเขาก็แอบยักยอกเงินของลูกค้าแอบไปลงทุนจนล้มเหลวมูลค่ามหาศาลสูงถึง650ล้านวอนกันเลยทีเดียวแถมชายชุดแดงคนนี้เขาก็ยังพูดเล่าประวัติของผู้แข่งขันรายอื่นให้กับพวกเขาฟังต่ออีกว่าพวกเขาแต่ละคนนั้นต่างก็ล้วนมีหนี้สินท่วมตัวซึ่งทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้ชีวิตของพวกเขาในตอนนี้นั้นมันก็กำลังแย่ถึงขีดสุดเพราะตัวของพวกเขานั้นก็ไม่มีเงินที่ใช้หนี้ในสิ่งที่พวกเขาก่อเอาไว้ซึ่งการที่ทุกคนมาสถานที่แห่งนี้ก็เพียงเพราะว่าเงินที่เขาอยากจะได้อยากจะเอากลับไปใช้เปลี่ยนชีวิตที่มันทั้งห่วยและแย่ในสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้และหลังจากนั้นชายชุดแดงเขาก็ยังพูดบอกกับทุกคนอีกว่าหลังจากเกมแรกจบลงเงินรางวัลจากเกมนั้นมันก็จะถูกสะสมไปเรื่อยๆและหลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเดินมารับเอกสารพร้อมกับเซ็นยินยอมเข้าร่วมการแข่งขันนี้แล้วพวกเขาต่างก็มาลงทะเบียนทำการถ่ายรูปตามจุดที่ถูกกำหนดเอาไว้ซึ่งตอนนี้พวกเขาทุกคนต่างก็ยังดูมีความสุขพร้อมกับทำการถ่ายรูปเพื่อทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบของเกมและพอเกมแรกมันเริ่มต้นขึ้นผู้เข้าแข่งขันทุกคนต่างทยอยเดินเข้ามาที่ด้านในห้องทางด้านพระเอกเขาจึงรีบวิ่งเข้ามาทักทายกับรุ่นน้องของเขาพร้อมพูดถามกับซังอูไปว่าไหนแม่ของนายบอกว่านายอยู่ต่างประเทศและนายก็ติดหนี้อย่างที่พวกมันบอกจริงๆหรอซึ่งหลังที่ทุกคนเข้ามาที่ด้านในห้องแข่งขันนี้จนครบแล้วและเกมแรกนี้ AEIOU ซึ่งกฎของเกมนี้มันก็ง่ายมากพอเด็กน้อยตัวใหญ่ยักษ์ตัวนี้พอเธอหันหลังก็ให้ทุกคนนั้นสามารถเคลื่อนที่มาข้างหน้าได้และถ้าหากเธอพูดคำว่า AEIOU จบลงแล้วก็ให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนนั้นหยุดเคลื่อนไหวและถ้าหากเธอจับได้ว่าใครเคลื่อนไหวหลังจากนั้นคนคนนั้นเขาก็ต้องถูกกำจัดแต่ทว่าการแข่งขันเกมในรอบแรกนี้มันก็ได้ถูกกำหนดเวลาไว้5นาทีและถ้าหากผู้เข้าแข่งขันคนไหนเข้าเส้นชัยไม่ทันในเวลาที่กำหนดแล้วก็คนคนนั้นก็จะต้องออกจากเกมนี้เช่นเดียวกัน และหลังที่เกมแรกนี้เริ่มต้นขึ้นพอหลังที่เด็กน้อยตัวยักษ์พูดคำว่า AEIOU เสร็จแต่ทว่าทางด้านผู้เล่นหมายเลข324เขากลับยังเคลื่อนไหวร่างกายอยู่จึงทำให้ตัวของเขานั้นก็ถูกกำจัดเป็นคนแรกและทันใดนั้นเองเสียงปั้งมันก็ดังขึ้นและพอเสียงนี้หยุดลงร่างของหมายเลข324เขาก็ร่วงลงนอนกองกับพื้นและพอทางด้านหุ่นเด็กน้อยตัวยักษ์นี้หันหลังไปแล้วและพอเพื่อนของหมายเลข324เขาก็ขยับเดินเข้ามาดูใกล้ๆเขาก็ต้องตกใจเพราะเสียงที่เขาได้ยินเมื่อสักครู่นี้มันก็คือเสียงปืนและพอหมายเลข250เขาเห็นเลือดของเพื่อนเขาก็ต้องตกใจพอเห็นแบบนี้เขาจึงรีบวิ่งหนีกลับไปที่ด้านหลังซึ่งพอทางด้านเจ้าตุ๊กตายักษ์มันตรวจจับความเคลื่อนไหวของหมายเลข250ได้ทันใดนั้นเสียงปืนอีกปั้งมันก็ดังขึ้นและพอคนอื่นๆเห็นว่าชายคนนี้ก็ถูกยิงพวกเขาต่างก็วิ่งหนีตายไปคนละทิศละทางจึงทำให้ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันที่ทำผิดกฎพวกเขาต่างก็ต้องทยอยถูกกำจัดจนตายทีละคนทีละคนแหมฉากนี้โหดจัดจริงเชียวแต่กลับกันทางด้านผู้แข่งขันที่ยืนขาแข็งไม่วิ่งหนีหรือไม่ยอมขยับเคลื่อนไหว พวกเขาต่างก็ยังคงมีชีวิตรอดและได้เล่นเกมนี้ต่อไป และหลังที่เกมนี้เริ่มขึ้นต่ออีกครั้ง แต่ทว่าตอนนี้กลับไม่มีใครกล้าขยับหรือเคลื่อนที่ไปข้างหน้า จะมีเพียงก็แต่คุณตาหมายเลข 001 เท่านั้น ที่ยังคงยิ้มและเคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อไป ซึ่งพอผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆเขาเห็นคุณตาเล่นเกมนี้ต่อ พวกเขาจึงพยายามเคลื่อนที่ตามคุณตาไป แต่เนื่องจากตอนนี้มันก็ยังมีคนที่ขยับทำผิดกฎ จึงทำให้พวกเขานั้นต่างก็ถูกกำจัดออกจากเกมนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งทางด้านของซังอูรุ่นน้องของพระเอกนั้น เขาก็เลยพูดบอกเทคนิคในการเล่นเกมนี้กับพระเอกไปว่าพวกเรานั้นต้องเข้าไปแอบที่ด้านหลังของผู้เล่นคนที่อยู่ด้านหน้า เพื่อทำการหลบการตรวจจับความเคลื่อนไหวของตัวเอง ซึ่งมันก็ได้ผล และในขณะที่พวกเขาแข่งขันจำนวนมาก ต่างก็ถูกทยอยกำจัดออกไปจากเกม แต่ที่ด้านบนนี้มันกลับมีชายที่ใส่หน้ากากปริศนา ที่ดูเหมือนกับว่าตัวเขานั้นก็จะมีอำนาจสั่งการ และก็ใหญ่ที่สุดในการจัดการแข่งขันเกมในครั้งนี้ ซึ่งตัวเขานั้นต่างก็นั่งเฝ้าดูผู้เข้าแข่งขัน ผ่านทางหน้าจอขนาดยักษ์พร้อมกับเปิดฟังเพลงแจ๊สฟังไปแบบชิลๆและในขณะที่เวลาของเกมนี้มันกำลังจะหมดลง ทางด้านพระเอกเขาก็กลับไปสะดุดแขนของผู้เล่นที่ถูกกำจัด และในขณะที่ตัวของเขานั้นจะล้มลงไปนอนกองกับพื้น ทันใดนั้นมันก็มีมือของหมายเลข 199 ที่ชื่อว่าอาลี เขาก็เอื้อมมือมาจับเสื้อ ช่วยพยุงตัวของพระเอกเอาไว้ จึงทำให้ตัวของพระเอกนั้น เขาก็รอดตายอย่างหวุดหวิดและในที่สุดทางด้านพระเอก เขาก็สามารถเข้ามาที่ด้านในเส้นชัยได้ทันเวลา ส่วนผู้เข้าแข่งขันรายอื่นๆนั้น ที่ไม่สามารถข้ามเส้นนี้มาได้ทัน พวกเขาต่างก็ถูกยิงปิดจ็อบจนตายเกลี้ยงไม่มีเหลือ ซึ่งพอเกมแรกนี้จบลง หลังคายักษ์ของห้องขนาดใหญ่นี้ มันก็ถูกปิดลง และตอนที่ 1 ของ Squid Game เล่นลุ้นตายก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ